ต้องบอกว่าล่าสุดค่ะทางด้านของป๊อกภัสสรกรนะคะทายาทเซ็นทรัลค่ะสามีของมาร์กี้ราศรีนะคะออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะโพสต์เป็นนัยๆนะคะว่ากินข้าวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องราวนี้ค่ะคนคนนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นแหละค่ะสำหรับป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์นะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจแรปเปอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นลูกชายคนเล็กของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ค่ะประธานกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นลูกของอดีตนางงามจักรวาลอย่างคุณอภัสราหงสกุลค่ะโดยต้องบอกว่าคุณป๊อกภัสสรกรเนี่ยเหมือนว่าเป็นรุ่นที่3ของตระกูลจิราธิวัฒน์นะคะแน่นอนว่าคุณป๊อกเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นนักร้องด้วยค่ะแต่ล่าสุดต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าจู่ๆเนี่ยหนุ่มป๊อกก็มีการออกมาโพสต์เป็นนัยๆนะคะโดยมีการโพสต์ภาพขณะที่นั่งกินข้าวคนเดียวพร้อมกับมีการระบุข้อความค่ะบอกว่ากินข้าวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอายุขนาดนี้แล้วทำไมเพิ่งมารู้ในขณะที่ทางด้านเพจดังอย่างเจ๊มอย108ค่ะเขาก็ออกมาแชร์สตอรี่ดังกล่าวพร้อมกับระบุแคปชั่นเหมือนกันนะคะว่าภูขากินข้าวคนเดียวเป็นเรื่องปกตินี่อีพิมยังพูดคนเดียวเลยค่ะรักนะจวบแฮชแท็กอีพิมเมียป๊อกภัสสรกร แน่นอนค่ะว่าซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรที่ออกมาโพสต์แบบนี้จะสื่ออะไรหรือเปล่าหรือจะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นกระแสตอนนี้อยู่หรือไม่ก็คงจะต้องมีการติดตามกันต่อไปค่ะ